มาครับผม เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพามาชมทีมงานไร่อ้อยคุณหนุ่มตัดอ้อยนะครับ มื้อนี้เป็นมื้อที่สองนะครับผม โอ้ แปลงนี้ก็อ้อยก็งามคือเก่านะครับ แต่ว่าตัดลายเก่า ลมมาลายผม ไงคือเก่าครับ มื้อนี้ โอ้ ดินทราย ดินทราย เนี่ยฮะ กระเช้า 8 ตัน กับรถไถ 7610S ตัวแรง ตัวแรง นี่ครับ กระเช้า 7 ตันนี่ เอ้ย 8 ตัน ใหญ่อยู่นะ ไปแล้ว อ่ะ แปลงนี้ก็ถือว่าบ่งามปานใด แต่ว่าก็ไคแน่อยู่ โอ้ ทีมงานนี้เขาทำงานเป็นทีมเวิร์กมากเลยนะครับ เขามีคนเก็บอ้อยอยู่สี่คนนะครับ เก็บอ้อยรถตัดนะครับ ที่มันดูดบ่ขึ้นจังซี้นะ ล้อหน้ามันน้อยนะผมว่า <laughs> รถตัดนะ ล้อมันเล็กมากเลย ดูดิ แต่ว่าคือรับน้ำหนักได้หลายเลย น้ำหนัก 10 กว่าตันคือไดบุนี่ รถตัด รถตัดน้ำหนักจักตันครับผม ผู้ใดฮู้จักคอมเมนต์บอกให้เด้อ ฮะ จะลองย่างนำเบิ่งครับผม โอ้ เจอทราย แปลงนี้เป็นดินทรายข้างล่าง โอ้ย ไง เอา ขี้ดินไงง่องเลย อ้อยก็ยังถือว่างามอยู่นะครับนี่ โอ้ ใครอยู่ไอ้เราบ่หันดากมาทางผม หันดากมาทางผมก็เรียบร้อยเลยนี่ นี่ครับ เนี่ยลำจะมันดูดบ่ขึ้นจังซี่ มันจะมีพนักงานเก็บอีกต่างหาก ยืนประจำจุดคนละจุดนะครับ สี่จุด แถวหนึ่ง เอา เดี๋ยวถ่าคนกลับมาก่อนครับ